見ていたはずの夢はいつも思い出せない。ただずっと何かを、誰かを探している。
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปลิงดอลนะครับ แล้วเราจะไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ
อาหารไทยแล้วก็ไปซื้อของนิดหน่อย ใช้เวลาขับรถจากบ้านไปลิงดัน 25 นาที
25 นาที
เนี่ย
ไปซื้อของนิดหน่อย
รอดูนิดหน่อย
รอดูดีกว่าแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศระยะทางไปดิ่งร้อนนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
25 นาที
25 นาทีครับงั้นก็ไปดูเลย
มันจะเหมือนกันได้ไง
อ่ะ เมื่อกี้นี้นะผมกับแม่นะครับคือแบบว่าทะเลาะกัน
เถียงไม่ได้ทะเลาะเถียง
เถียงกัน คือแบบว่าเราคุยในเรื่องของนู่นนี่นั่นครับแบบว่าเราจะเตรียมในการพูดบ้างหรือเปล่าก็คือสรุปแล้วคือเตรียมก็คือพังยับ แบบเอาง่าย <laughs> เละเทะดีกว่าเอาง่ายเราจะแสดงเป็นตัวเป็นของตัวเองแล้วกันเวลาพูดนะครับอันนี้ถึงแล้วใช่ไหมถึงที่หมายแล้วปะ
ถึง center แม่จะซื้อของนิดหน่อย
โอเค
ถึง center ที่ลิงดัน ที่หมันด้านที่เราอยู่มันจะไม่มีช้อปปิ้งใหญ่ๆแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ก็จะช้อปปิ้งอะไรก็ระวังหน่อยห่างๆกันอย่างน้อยเมตรหนึ่ง
เอาง่าย ตอนนี้เราไม่เฟกเลยนะคุยแบบสบายเนี่ย
ไม่เคยเฟกไม่เคย
ตะกี้เราตะกี้คุยถึงแบบว่าน้ำเสียง อุ้ย ไอเด็กนั่น ถ่ายไม่ทันมันยกล้อ ถ่ายไม่ทันตะกี้นี้
Work and Shop เราเข้าสปาก่อน แม่จะซื้อเดินเล่น
อันนี้ ไปซื้อของใช่ไหม
อือฮึ
โอเค
อ้าวเราเข้าร้านผิด
เอาเข้าร้านผิดเดี๋ยว
อันนี้มันร้านขายของเล่น
<laughs>
แต่ก็อยากเข้าอยู่นะร้านขายของเล่นหมา
เหรอ เหรอ อันนี้คือกดแอนติบัตนะแอนติแบท
แอนตี้แบคทีเรีย
ถือทีสิ จะกดบ้างแม่ไม่กดบ้างเหรอ
กดแล้วเมื่อกี้ที่เข้าร้านผิดไง
โอเคไป ตาม มาแบบนี้ดีนะดีกว่าถ่ายคนเดียว เอาละมาดูผู้หญิงช้อปปิ้งกันเนี่ยคือแบบว่าแม่เป็นคนที่ช็อปนานมาก คือถ้าเกิดมาแบบเนี้ยนะบอกเลยว่าหลับรอได้เลยในรถอ่ะ
ฮัลโหล นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่เชิงเทียน แม่มีแล้วที่บ้านสองอัน
แล้วทำไมถึงจะต้องซื้อไปเพิ่มเนี่ย
ก็ ชอบ เอาไปวางบนโต๊ะ คุณไม่รู้หรอกผู้หญิงรู้จักบ้างไหม
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใส่แมสกันนะแมส เป้าหมายในการซื้อเราซื้ออะไรนะหรือว่าเจออะไรก็หยิบ
เราไม่มีเป้าหมาย เยอะซัดเลย
ซัดเลยอ่ะ โอเคครับ เจออะไรก็ซัดเลยแล้วกัน ไปคุมใส่หัวปะ
อืมไปปูนอน
แล้วเดินตามหลังแม่อย่างเดียวนะคนเดินอยู่หน้าแม่บ้าง
คันแล้วนี่
แบบนี้น่าจะไม่รู้สิมันต้องนิ่มกว่านี้ปะมันต้องแบบเนียบเรียบกว่านี้ นี่มันคือแบบมันยังเป็นขุยอยู่
มันอุ่นไง มันอุ่นก็คือมันเป็นขนสัตว์
เออแต่มันเหมือนดูคันอะดูดิไอ้แบบนี้มันคันแน่นอนอะ
ถ้าแพ้ก็คือคัน อืมถ้าแพ้ก็คัน
รองเท้าดำปิดปี
ไม่มีอะไรน่าสนใจ
แบบ คิดว่าราคาแพงไหมทั้งหมด ที่ซื้อเนี่ย
อันนี้
ที่ซื้อนี่ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ โอ้พนักงานขายน่ารัก
อะไร
ไปดูราคาดิ
เหมือนแม่บอก250
250 คนตกเป็นเงินกี่บาท
600 750
750
750 บาท
750 บาทเนี่ยผมกับซื้อของแค่เนี้ย นะ
<laughs> สี่อย่าง
โอเคเดี๋ยวเราไปที่รถแล้วไปไหนต่อเนี่ย
ไป เราไปโน่นดีกว่าไปซื้อ memory card นี่นะ
ไปซื้อ memory card นะครับ ดี ไหมครับยังไม่ถามเลยว่าดีใจไหมที่นัดมาเนี่ย <laughs> เหรอโอ้โห
ดีใจสิ
ดีใจเปล่าถามจริง
จริง ตอบจริง
เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ Fish Scoldi Egg
คุณตาเขาขายของ ทะเล แต่เรากินแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
กินแล้ว
ได้กินปลาป่ะ Memory Card แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ของเจ้า GoPro ด้วยนะนะครับ โอ้ในห้างนี่สวยนะ ดูดิ เต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
<laughs> นายทักเดียวเนาะ <laughs> เขาบอกว่าอยากไอ้นี่เปล่าอยากชิมมาเขาเรียกอะไรนะ
ไม่อยากได้
อยากชิมน้ำผึ้งไหมอ่ะเขาถาม
อืม
<laughs> แต่จะชิมก็ได้นะอย่างแล้ว
น้องไม่อยากได้
200 คูณเลยนะ
ยามันถูก
428 800ครับผม800 บาท
ไว้นั่งเวลาเราไปป่าไงลูก
แล้วมันค่อนข้างจะอบอุ่นนะครับในสำหรับหน้าหนาว
มันจะกันหนาว
อันนี้ราคา
1,300
เรนเดียร์นะครับผมหนังเรนเดียร์ 1,300 ก็คือคูณไป4อ่ะนะครับ ประมาณสัก 5,000 กว่า ตอนนี้เราจะมาถามแบตเตอรี่นะ โอเคเดี๋ยวผมไปถามอ่ะ
ถาม memory ด้วย
memory ด้วย
แค่นี้แหละ
ไป กัน โดนัทคติประจำใจก็คือ อร่อย แล้วก็แช่แข็งก็อร่อยเหมือนกัน
Tack ska du ha. Ha det.
เอาละไหนแม่ลองชิมแล้วอธิบายรสชาติให้ฟังหน่อยดิว่ามันเป็นรสชาติยังไงแล้วแม่ลองกินสักชิ้นหนึ่งแล้วรู้อธิบายให้มันว่ามันเป็นยังไงเพราะรสชาติมันเหมือนสบู่ไหม
อืม ไม่อะ มันร้อน
ร้อนเนี่ยร้อนเลยเหรอ
อ๋ออร่อย
มีอะไรนอกจากคำว่าอร่อยไหม
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
อืมเพราะว่ามันร้อนๆแล้วก็ไม่หวานมาก
ได้กลิ่นมันโชยมาเลยนะกลิ่นเหมือนแบบสบู่อ่ะ
อ๋อ
<laughs> กลิ่นเหมือนสบู่จริงๆนะ กลิ่นเหมือนแป้งที่ทอดกรอบมาแล้วอ่ะแต่มันไม่ใช่สบู่นะครับทุกคน
โอเคไหม
นิ่มอ่ะอย่างที่บอกก็คือกรอบนอกนุ่มในพอกินเข้าไปเคี้ยวๆบ่อยๆปุ๊บมันจะแย่ๆ
อือหือ
มันจะแย่ๆข้างในปากอ่ะ
<laughs> โอเค
โอเคไปปิดกล้อง
อ่ะ ทำไง
ฮะ
ทำไม่เป็น
ปิดกล้องก็ปิดแบบนี้ตอนนี้เราถึง Asian Market แล้วนะครับ ซื้ออะไรบ้าง โอ้ ผักเยอะแยะเลยนะ เยี่ยม ลองสาธยายถึงร้านนะร้านนี้ที่มันคือร้านอะไร
ร้านขายของเอเชียร้านคนไทยขายของไทยๆก็วันนี้ของไม่ได้เข้าแต่ก็มีให้ซื้ออยู่ของเข้าทุกวันอังคาร กินติ่มซำไหมแม่อุ่นให้พรุ่งนี้
กินหมดเลยขอเป็นเผ็ด
พรุ่งนี้จะได้ไม่งง
อธิบายหน่อยสิว่าในร้านไทยเราจะสามารถเจออะไรบ้างแบบเนี่ยอย่างเช่นชั้นเนี่ย
กะทิ กะทิ
เอากะทิไปด้วยเหรอ
จ๋าว่าจะทำห่อหมกแม่มีปลา
อืม
กะทิน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวที่แม่ใช้แล้วก็ น้ำจิ้มข้าวมันไก่แม่ไม่รู้ว่าอร่อยไหมแล้วก็มีแม่มีปลาร้าอยู่ มีปลาร้า
อืม
นางฟ้า ปลาร้าแม่ประนอมแม่มี แล้วแม่ก็มีน้ำพริกกะปิอยู่น้ำจิ้มข้าวมันไก่แม่ทำเองมีแล้ว
คือเขาขายครกด้วยนะดูดิครับ มีครกขายด้วย อันนี้ซื้ออะไรเนี่ย
เครื่องทำก๋วยเตี๋ยวแม่ต้มบ่อย
โอ้
ต้มบ่อยมาก
ก็คือมีครบครันอยู่อะที่เนี่ย
อืม
ถ้าถามว่า คนไทยที่มาอยู่ที่นี่นี่จะรอดหรือเปล่านี่คือ รอดนะ อยู่รอดอะหมายถึง
ได้สบาย
สบาย สบายสบาย สิ่งที่พีคที่สุดเลยก็คือนี่ครับมะขามเทศไม่คิดว่าจะมีด้วย
มะยมดอง
มีมะยมด้วยนะ มะยม
ขนม
ขนม หลายอย่าง
ข้าวเหนียวสังขยา
โอ้โหคือครบสูตรเลย ไป โอเคครับตะกี้นี้เราเข้าไปในร้าน Ryan Meni นะครับผมซึ่งเป็นร้านเอเชียซึ่งเราหมดไปประมาณราคาอยู่ที่ 1,280 บาทเอ้ยไม่ใช่80 โคนนะครับผมรวมเป็นเท่าไหร่นะ
อืม
5,000 กว่าบาท 5,000 6,000 บาทนะครับผมไปซื้อมาของอยู่ด้านหลังรถ นะตรงนี้นะครับ ก็คือ
น้ำปงน้ำปลา
คิดว่าไอ้ที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยเราสามารถอยู่แบบกับพวกนี้ได้ประมาณกี่เดือน
พูดเดือน3 อาทิตย์4 2 3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ครับผมกับ 6,000 บาทก็ไปคิดดูเองนะว่ามันคุ้มไหมแต่คือทุกอย่างจะแพงคูณ
ไม่ถึง
double คูณเลยนะครับผมนะทั้งซ้ายและขวาคือคูณเนี่ย ผมว่าเขาต้อง import ตะกี้นี้เจ้าของร้านเราถามไปแล้วครับว่าเราสามารถถ่ายเขาได้ไหมนะเขาบอกว่าเอ้ยอย่าดีกว่านะเราก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะครับไม่งั้นนี่ได้ถ่ายตอนเคาน์เตอร์แล้ว นะ ซึ่งตะกี้นี้คนไทยเยอะอยู่นะผมเห็น 2-3 คนเข้ามาในร้านนะครับผมโอเคอันนี้เราไปซื้ออะไรเนี่ย
แม่ซื้อนมซื้ออะไรน้องจะนั่งในรถก็ได้
นั่งในรถดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะครับผมโอเคไว้เจอกันทุกคน
Tumbling down, should stay but wanna run. Stumbling in a dream, you whisper in my ear. Lost in your eyes, lost in your Looking down on ground.